เครื่องอะไรสักอย่างเนี่ยที่
เขาเหยียบเหยียบเหยียบแล้วมันมีน้ำพุ่งขึ้นมาค่ะ
หน้าตามันของจริงมันเป็นยังไง
อุปกรณ์ที่ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับผม
น้ำนี่คือพุ่งกระจายดีมาก สวัสดีค่ะแตงกวาค่ะและตอนนี้นะคะทุกท่านก็อยู่ในรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรค่ะ งงละสิว่าทำไมมีแตงคนเดียวใช่ค่ะพี่เอกไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> และอย่าแปลกใจนะคะว่าทำไมอยู่ๆเห็นป้ายคำว่าตลาดตัวเริ่มเทิมเลยค่ะตอนนี้นะคะแตงเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่าตลาดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเป็นพื้นที่ใหม่ของทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเรานะคะคือเรื่องของเรื่องเนาะแตงอะดูไลฟ์สดนะคะวันเสาร์อาทิตย์นะคะต้นเดือนแล้วเห็นน้องแจนค่ะพามาเที่ยวพื้นที่ตลาดเศรษฐกิจพอเพียงและเห็นของกินของใช้เห็นเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนิทรรศการต่างๆก็เลยสนใจค่ะอยากมาตามหาเจ้านิทรรศการหนึ่งนิทรรศการมันเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะคุณผู้ชมมันเกี่ยวกับอะไรนะ เหมือนการให้น้ำผักอะค่ะแต่มันเป็นนวัตกรรมที่แบบเขาใช้เท้าเหยียบแล้วก็มีน้ำพุ่งออกมาแตงก็เลยอยากรู้ว่าไอ้นิทรรศการตัวนี้หรือนวัตกรรมตัวนี้ค่ะชื่ออะไรแตงก็เลยจะมาตามหาค่ะเจ้านิทรรศการตัวนี้กันพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเราไปตามหาทางนิทรรศการและผู้รู้กันเลยว่า อะไรนะคะที่เป็นนิทรรศการไอ้ที่มันมีเท้าเหยียบนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะอย่างที่แตงบอกไปนะคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแตงได้ดูไลฟ์สดของน้องแจนค่ะในช่วงของการเดินชมตลาดเศรษฐกิจพอเพียงแล้วแตงเห็นนะคะเรื่องของนวัตกรรมอะไรสักชิ้นเนี่ยแหละค่ะที่เกี่ยวกับการ ให้น้ำพืชคราวนี้แหละค่ะความสงสัยเกิดเลยและยิ่งไม่มีพี่เอกมาวันนี้นะคะลุยได้เต็มที่ค่ะแตงก็เลยมาเดินเสาะหานะคะว่ามันคืออะไรพอดีเลยค่ะเจอผู้รู้ที่จะให้คำตอบแตงแล้วค่ะว่าตัวนวัตกรรมตัวนี้มันคืออะไรค่ะเรามาพบกับผู้รู้กันเลยนะคะนั่นก็คือ พี่ไก่นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ไก
สวัสดีค่รับ
พี่ไก่คะก่อนอื่นเลยอยากให้พี่ไก่แนะนำก่อนว่าจุดนี้ที่เรายืนอยู่กันอยู่ตรงนี้ค่ะมันคือที่ไหนคะ
บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่เปิดใหม่ของทางพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นพื้นที่จัดงานตลาดเศรษฐกิจพอเพียงครับผมซึ่งจะจัดงานทุกเสาร์อาทิตย์แรกของต้นเดือนครับผม
โอ้เป็นพื้นที่ใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมคะที่เราจะกำลังจะเปิดตัว
ใช่ครับ เปิดไปแล้วครับ
อ๋อเปิดไปแล้วแล้วสำหรับบริเวณตรงนี้ค่ะมันคือเป็นจุด center กลางที่เราไว้ใช้จัดนิทรรศการหรือเปล่าคะ
ใช่ครับบริเวณแถวนี้จะเป็นเรื่องราวของนิทรรศการนะครับเป็นนิทรรศการหมุนเวียนครับจะเปลี่ยนไปทุกเดือนนะครับ
อ๋อ สำหรับเดือนที่ผ่านมานะคะ ที่เราจัดไปเนี่ยก็เป็นในเรื่องของนวัตกรรมถูกต้องไหมถูกไหมคะ
ใช่ครับนวัตกรรมเรื่องของการสูบน้ำครับผม
อ๋อ
สู้ภัยแล้ง
แปลว่าถ้าเดือนหน้าเรามาอีกเราจะไม่เจอแล้ว
ถ้าเป็นของเดือนหน้าจะเป็นนิทรรศการอีกอย่างหนึ่งครับจะเป็นนิทรรศการเรื่องเกี่ยวกับข้าวครับผม
แปลว่าก็คือจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยแหละค่ะคำถามของแตงแตงมีข้อสงสัยมากเลยพี่กายคือแตงอ่ะดูไลฟ์สดของน้องแจนเนาะแล้วเห็นว่ามันเป็นเครื่องอะไรสักอย่างเนี่ยที่เขาเหยียบเหยียบเหยียบแล้วมันมีน้ำพุ่งขึ้นมาค่ะมันคือนวัตกรรมเรียกว่าอะไรคะ
เป็นนวัตกรรมที่มีชื่อว่าระบบสูบน้ำเท้าเหยียบครับผม
หน้าตามันของจริงมันเป็นยังไงคะพี่ไก่
ด้านนี้เลยครับผมอยู่ด้านหลังข้างของเรานี่เองครับ
โอ้ นี่ก็คืออยู่ด้านหลังนี่ใช่ไหมคะ
นี่ครับตัวนี้เลยที่เป็นสีฟ้าสีดำๆนี่เลยครับ
โอ้แล้วพี่ไก่คะอยากรู้ว่าไอ้ตัวระบบน้ำแบบใช้เท้าเหยียบเนี่ยค่ะเขาเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมลักษณะไหนหรือมีวิธีการทำงานยังไงคะ
ก็เป็นนวัตกรรมเรื่องของการสูบน้ำนะครับก็คือการนำ วัสดุที่หาได้ตามท้องถิ่นนะครับมาประยุกต์ใช้นะครับให้สอดคล้องกับการทำการเกษตรของเรานะครับ
อืม
ระบบสูบน้ำเท้าเหยียบนี้ครับก็คือข้อดีของเขาคือเป็นอุปกรณ์ที่ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับผมพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าก็สามารถ สูบน้ำขึ้นมารดน้ำผักได้หรือว่ารดน้ำผักได้หรือว่าทำแปลงเล็กๆในบ้านนะครับเราก็ไม่ต้องต่อระบบยุ่งยากครับเราก็ทำระบบอย่างนี้ขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะรดน้ำได้ครับผม
โห
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ได้ออกกำลังกายภายในตัวด้วยนะครับเพราะเราต้องเหยียบครับตามชื่อเลย
ก็คือแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถูกต้องไหมคะอุ้ยแล้วพี่ไก่อยากรู้ว่าพอมันสูบน้ำมันเหยียบเหยียบเหยียบแล้วมันมีน้ำแล้วเนี่ยแล้วกระบวนการการทำงานของมันนะคะทำให้น้ำมันออกมาเนี่ยค่ะมันมีวิธีการยังไงหรือมันใช้หลักการไหนคะ
ใช่ครับ เขาจะใช้เรื่องของหลักการเรื่องของแรงดันนะครับผม
ค่ะ
ก็คือ ถ้าตามที่เห็นด้านหน้านี้ครับเราจะเหยียบนะครับเมื่อเหยียบนะครับเสร็จแล้วนะครับน้ำก็จะพุ่งออกไปที่สปริงเกอร์นะครับผม
คือตัวนี้
ใช่ครับถ้าปล่อยนะครับน้ำก็จะสูบเข้ามาแทนที่เดิมครับก็เป็นระบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อมันเป็นเรื่องของการใช้แรงดันนะคะ
ผลักเข้าผลักออกครับผม
ผลักเข้าผลักออกก็คือเป็นแบบอ่ะพอฉันเหยียบปุ๊บน้ำออกพอเราเลิกเหยียบไอ้น้ำตรงนี้ก็เข้ามา
ก็สูบเข้ามา ใช่ครับผม
แล้วถ้าแตงอยาก ทำเนี่ยแตงต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างหรือมีอุปกรณ์อะไรที่เป็นชิ้นสำคัญที่เราขาดไม่ได้มั้งคะ
อุปกรณ์ชิ้นสำคัญนะครับที่เราต้องมีนะครับก็คือ check valve นะครับ check valve นี้จะเป็นตัว กันน้ำไม่ให้ไหลย้อนกลับนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือตัวสีดำๆนี้นะครับตัวนี้จะเป็นท่อดำนะครับ
แล้วอันนี้เราใช้ท่ออะไรทำอะคะพี่ไก่
ตัวนี้เป็นท่อที่สามารถยืดหดได้นะครับ ท่อ แอร์รถเก่าก็ได้นะครับ
อ๋อแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็จะมีองค์ประกอบรองลงมาคือเรื่องของหัวกะโหลกนะครับท่อ PVC ข้อต่อ PVC นะครับ แล้วก็จะมีหัวสปริงเกอร์นะครับแล้วก็จะมีขวดน้ำพลาสติกตัวนี้นะครับทำเป็นแอร์แวร์เพิ่มแรงดันอีกครับผมทำให้แรงน้ำแรงขึ้นครับผม
อ๋อตัวนี้คือเป็นตัวเก็บตัว
เก็บอากาศ
อากาศใช่ไหมคะเพราะปกติถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้มันก็จะพุ่งออกตรงนี้เลยอากาศถูกต้องไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแต่ตัวนี้ก็จะเก็บอากาศไว้เอาไว้กด น้ำมันลงมาอีกที
ใช่ครับให้สปริงเกอร์แรงขึ้นครับผม
โอ้มันน่าสนใจมากมันทำยากไหมคะพี่ไก่
ไม่ยากครับผม
วันนี้พี่เอกไม่มาด้วยสิคะทำไงดีไม่มีคนสอนไม่มีคนช่วยแตงทำเลยแล้วถ้าอย่างเงี้ยวันไหนที่พี่เอกไม่มาแตงอยากมาเรียนรู้ที่เนี่ยค่ะแตงต้องทำยังไงคะเข้ามาได้เลยไหมหรือต้องติดต่อยังไงคะ
ก็สามารถติดต่อที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้ครับเพราะ ระบบสูบน้ำเท้าเหยียบนี้ครับมีจัดแสดงที่ฐานเรียนรู้1ไร่พอเพียงของทางพิพิธภัณฑ์ครับผม
อ๋อก็แปลว่าถ้าใครที่สนใจเข้ามาเรียนรู้แล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรได้เพื่อที่จะเข้ามาชม
ครับผม
แล้วถ้าเราอยากแตงอ่ะอยากฝึกต่อด้วยอ่ะ พี่ไก่สอนแตงได้ไหม
ได้ครับผม
โหดีมากๆเลยพี่ไก่สามารถสอนแตงได้ด้วยอ่ะคราวนี้แต่ก่อนอื่นเลยเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาทำยังไงพี่ไก่เหยียบให้แตงดูได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ ธรรมดามีแค่ตัวเดียวก็สามารถทำได้นะครับแต่ตัวนี้เราทำเป็นคู่นะครับเพื่อเพิ่มแรงดันนะครับอันที่สองคือให้เกิดการ
ค่ะ
balance ของร่างกายเรานะครับเราจะไม่
อ๋อ
เหมือนการวิ่งออกกำลังกายครับอย่างเงี้ยครับสลับไปครับเราจะได้ไม่ปวด้ขานะครับ
โอ เขาสามารถใช้ได้กับทุกพื้นที่เลยใช่ไหมคะพี่ไก่
ใช่ครับได้กับทุกพื้นที่เลยครับพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าก็ใช้ได้นะครับ
แล้วดูสิคะตอนนี้นะคะน้ำนี่คือพุ่งกระจายดีมากแปลว่าถ้าบ้านไหนไฟดับช่วงนั้นไม่มีปั๊มน้ำทำอะไรไม่ได้เราก็มีตัวนี้ก็คือสบายเลย
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับนอกจากติดเป็นสปริงเกอร์แบบนี้แล้วครับสามารถที่เราจะสูบน้ำขึ้นบนแทงได้ครับผม
อ๋อแล้วการดูแลรักษาล่ะคะพี่ไก่เขาดูแลรักษายากไหม
การดูรักษาไม่ยากครับก็คือดูเรื่องของข้อต่อนะครับแล้วก็ที่จะตันมีคือหัวกะโหลกแล้วก็หัวสปริงเกอร์ครับผม
อ๋อก็แปลว่าเราก็ต้องดูในเรื่องของไอ้เจ้าตัวที่เอาไว้สูบน้ำ
ใช่ครับ
ไม่ให้มันตันถูกต้องไหมคะแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะอยากลงมือทำนะคะแต่พอดีว่าวันนี้ค่ะคนเก่งของแตงนะคะพี่เอกเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะเดี๋ยวรอบหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมา พบกับพี่เอกแล้วก็ใช้พี่เอกเป็นคนสอนทำค่ะ นะคะ วันนี้นะคะขอเป็นคนลงมือปฏิบัติก่อนละกันค่ะสำหรับรอบหน้านะคะ รายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรนะคะ จะพาทุกท่านไปพบกับองค์ความรู้อะไรดีๆ แล้วพี่เอกของเรานั้นจะกลับมาคู่กับแตงอีกไหม เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามรายการของเราทุกวันอังคารเวลา 18 นาฬิกานะคะ วันนี้แตงและพี่ไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ขอเหยียบก่อนนะคะ